กว้างที่แสนกว้างใหญ่นี้โอ้ย oh! ยังมีครอบครัวที่แสนดี ah. และขยันทำงานมากๆอาศัยอยู่ <c oughs> พวกเขามีวัวชื่อบริยอนกาและลูกสาวชื่อคารโรชกา พวกเขาควรจะมีชีวิตที่มีความสุขไม่พบเจอหายนะแต่ความตายก็มาเคาะถึงประตูบ้านแต่ความตายก็มาพรากพ่อแม่เธอให้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งจากเธอไปตลอดกลาลดังนั้นโครเชสกาคารุชกา จึงกลายเป็นเด็กกำพร้าจะมีก็แค่เพียงวัวตัวนี้เท่านั้นที่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอและในตอนนั้นเองก็มีคนขี่เกวียนผ่านมายาบบิลิกดูนั่นสินั่นวัวน,นี่นะยังไม่แก่มากนะเจ้าของก็ไม่มีด้วยเยี่ยมไปเลย เอาเจ้าหัวนี่แหละเด็กไปอยู่ที่บ้านดีกว่านี่ที่ของแกใหญ่ป้าบอบิลิกมีลูกสาวสามคนคนหนึ่งมีตาเดียวคนหนึ่งมีสองตาและอีกคนมีสามตานี่คือเด็กกำพร้าที่มีชื่อว่าครอเชสกาคารุชกาและนาง ที่อยู่ด้วยกันกับเราคาร์ชกา้าคาร์ชกิชชกา้กาเหรอพ่อแม่มองลูกสาวของตัวเองเมืาจากอีกโลกหนึ่งเราจะช่วยเธอได้ยังไงคารชิกานับจากนี้ต่อไปก็มีแค่วัวเท่านั้นที่จะเป็นเพื่อนเธอ か,ーかろしか พวกเขาตีฉันเลียนกล้าเขาห้ามกินก้าเขาห้ามฉนร้องไห้ด้วยอะอย่าร้องไห้เลยครโรชกาเข้ามาในหูฉันนี่มาไม่ต้องสนใจใครคโรชกาลูกรักของเราคาร์โร รชกาเธอป็นสาวสวยไปแล้วทำไมแก้มถึงแดงก่ำขนาดนี้แล้วทำไมผมเปียยาวแบบนี้และทำไมตาจะเป็นประกายขนาดนี้เอยายป้าบอบิลิกได้แต่คิดว่าหญิงสาวสวยขึ้นในชั่วข้ามคืนได้ยังไงมีใครคอยช่วยเธอหรือเปล่านะ ถึงมอบงาน,นายากๆให้กับเด็กสาวได้ทําไปถอผ้าเล็นนิ่นฝอกเขาบิดให้เป็นลอดส่งตอนเช้าแล้วก็ส่งลูกสาวเธอเย,ยตาเดียวให้มาคอยเฝ้าไว้ <c oughs> บาบิลิีกับลูกสาวของเธออิจฉาที่ฉันสวยเขาอ,อยากให้ฉันทรมานเขหาแต่าง,งาน,นายากๆมาให้ทําทั้งนั้นคาร์ลชกาใครกันนะมาคอยช่วยแก้ากายาคนสวย เดี๋ยวหนูมาผมให้นะคะหลับตานะคะหลับตาลงอย่าร้องไห้สิยใจไปเลยคาร์ลชกาเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเข้ามาในหูฉันสิไม่ต้องสนใจใคร ยายป้าบอบิลิกคาดหวังในคำตอบแต่ก็ไร้สาระจริงๆยายตาเดียวไม่รู้อะไรสักอย่างเลยยายป้าบอบิลิกสั่งยกเลิกงานบ้านที่เธอทำอยู่และมอบตะกราบ5้าลินินให้เธอใหม่ห้าใบแล้วส่งยายสองตาลูกสาวของเธอไปคอยจับตาดูเอาไว้หลับตานะคะหลับตาลงยายสองตาก็ไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนกันบอบิลิกเริ่มโกรธ เธอเลยให้งานสั่งงานคารโรชกามากขึ้นกว่าเดิมตลอดทั้งปีหลับตานะคะหลับตาลงคารโรชกาลืมไปเลยว่าน้องสาวคนสุดท้องคนนี้มีสามตาเธอเข้าไปในหูของวัวเพื่อพาตัวเองไปยังโลกอีกโลกหนึ่งที่ซึ่งพ่อและแม่ของเธอรอเธออยู่ไม่ต้องเศร้านะลูกงานของหนูจบแล้วแต่เราจะเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วบัวน,นั่นช่วยเธอใช่ไหมล่ะเราจะกินบัวของแกเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องร้องเจคา,าร์ลสกาอยากกินเนื้อฉันนะรวงกระดูกฉันแล้วเอาไปฝังให้ด้วยนะเอาไปฝังให้ด้วยนะ แล้วต้นแอปเปิลก็งอกขึ้นมาในตอนเช้าในขณะนั้นเองพระราชาเซเรวิชก็มาล่าสัตว์พอดีเลย ต้นแอปเปิลอะไรกันเนี่ยเฮ้อสาวๆมีใครคนไหนที่จะหยิบแอปเปิ้ลให้กับข้าได้บ้างล่ะ ก็ต e> ัดมาเลยสิตัดมาลงมาฮือ นี house, ่ไปค้าฝ sure ่าบาทไปรวบรวมสาวๆมานะเก็บข้ากับของจะมาเก็บข้าพาเข้าวังทุนฝ่าบาทหม่อมฉันไม่มีอะไรเลยไปคะขนาดนอนยังนอนบนผ้าคีริวเม่อหม่อมฉันก็ท่ากเองของใช้อะข้าไม่เยอะแยะ หยุดนะหยุดแกคิดว่าแกจะไปไหนใหญ่คนนี่ละคุณ <c oughs> เด็กนี่ละคุณฉันเป็นคนเลี้ยงแกมาอะไรเด็กนี่ละคุณพระองค์เป็นพระราชาแบบไหนกันข้าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย โรชกาและพระราชาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขส่วนอีกโลกหนึ่งพ่อและแม่และเจ้าัูบุยอนก้าก็ร่วมกันยินดีกับโครชก้าด้วย